ถ้าจะให้วิเคราะห์สเปคนี้เครื่องนี้ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ยแต่ว่าถ้าเราโฟกัสเฉพาะ ซี พี ยู การ์ดจอเป็นหลักคือ Intel ตัวเนี้ยเป็น ไอ ห้า สิบสี่หกร้อย เค เอฟ มันเป็น ซี พี ยู ที่อยู่ในกลุ่ม ไอ ห้า ที่แบบแรงที่สุดละคือมันมี ไอ ห้า สี่หกร้อย เค กับ เค เอฟ จริงๆแล้วมันต่างกันแค่ไอตัวเนี้ยมันไม่มีการ์ดจอ ยู เอช ดี Graphics ออก แต่ถามว่าแรงไหมแรง มันคือ สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo ห้าจุดสาม แล้ว Overclock เพิ่มได้ด้วย แล้วจุดเด่นคือ แอล สอง Cache มันจะต่างจาก ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม พวก สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบสาม ห้าร้อย พวกนี้เพราะ แอล สอง Cache มีสอง เมก แอล สอง Cache ของ E Core ก็เยอะอีก แปด เมกนะครับ ในส่วนของการ์ดจอครับ ตัวเนี้ยมันคือ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super มันเป็นตัวที่แรงที่สุดแล้วใน สี่สิบ ซีรีส์ลงท้ายด้วย เจ็ดสิบ ตัวเนี้ยได้แรม สิบหก กิก สองร้อยห้าสิบหก บิตมา ซึ่งเป็นแรมชุดเดียวกับ RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ จะพูดว่ามันคือ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ลดสเปคก็คงไม่ผิดมากนัก ตัวเนี้ยตัวเดียวมันสบายสบายที่ โฟร์ เค แล้วยิ่งเครื่องเนี้ย ไอ ห้า สี่ร้อย เค เอฟ กับการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super เนี่ยผมมองว่ามันจบแล้วนะที่ โฟร์ เค แบบไม่ต้องโหดอะไรมากมาย อันนี้ก็โหดแล้วนะ แต่ถ้าจะโหดกว่านี้โหดได้ไหมโหดได้ แต่แค่เนี้ยถามว่าพอไหมไปผมผมพอครับ